ฮ่าฮ่าฮ่าฉันจะไปอาบนวด เฮ้ยไปคลายเครียดสักหน่อย เมื่อวานโดนรถขโมยผลไม้ไปหมดเลย เฮ้ยน้ำมันอะไร ไอ้ผลไม้ โอ้ย รถบิน นี่มันผลไม้ที่มัน จากของฉันนี่นะ แล้วว่าแต่รถมันอยู่ไหน ลองมองไปดิ มันอยู่นั่นนี่เอง โอยนั่นนี่เองฉันขโมยผลไม้ฉันไป ฉันจะฆ่าแก เฮ้ย ไม่น่าทัน แบบนี้ไม่น่าทัน งั้นขออัปเกรด เครื่องให้แรง เปิดเครื่อง เกียร์ เปิดเกียร์5ย้ายจากเกียร์1ไปเป็นเกียร์5ไปแล้วฟิว ฉันจะตามแกให้ทัน ย่า ไอ้บักคิงเบ้แมวฉันบินแล้ว ฉันมาชนแก อะไรวะกูแค่อยู่ย่า โอ้ย แป๊บดูก่อน เร็วเกิน เร็วเกินเบรกก่อน มาโค้ชความเร็ว60โอ้ยโอ้ยรถบิน รถบินได้เลยนี่ โอ้ยผลไม้ฉัน กูสาห์ไปขโมยได้มาโอ้ยเหลือแค่แตงโมแล้วย่า แกว่ง ตูม ตูม ตู ตูม ปุ้ม ย้อยติดไฟ ว้ายอะไรเนี่ยทำไมรถฉันบินได้ โอ้ย ฉันเจ็บอะไรนี่นี่ ทำฉันแสบเลย ฉันจะชนแกว้ายอะไรเนี่ยทำไมรถฉันติดไฟแล้วบินได้หม้อน้ำรถฉันแตกไปแล้ว ไม่ ปัง โอ้ยข้างหลังมันตามฉันมาแล้วฉันต้องขับหนี ไม่ ไม่ อีกบ้านี่ฉันจะฆ่าแก คลิง คลิงจุง